สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เราก็มาตำพริกไทยก่อนเลยค่ะ พริกไทยเม็ดใส่ไปห่อหนึ่งนะ ห่อละสิบบาทอะค่ะ พอตำแหลกดีแล้วก็ใส่กระเทียมที่ปอกเปลือกแล้วลงไปค่ะ เราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ วันนี้กระเทียมใส่สามหัวเลย เพราะว่าจะไอ้กินตรงกระเทียมมันด้วยอะค่ะ แล้วก็ตำไปนะคะ ตำไปให้พอแหลกพอค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาหั่นหมู หมูแพงนะคะ ตอนนี้โลละสองร้อยห้าสิบกว่าบาท นี่เราไปซื้อในห้างมาแค่โลละร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นชิ้นไม่สวยนะคะ เขาจะหั่นมาแบบเหมือนเลาะออกจากกระดูกบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ มันจะไม่สวย มันจะไม่ใช่พวกสันคอพวกอะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยถูก เราจะซื้อแบบนี้มาแล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็แบ่งเป็นชิ้นใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นช่องแข็งไว้ เวลาเราจะกินเราก็เอามาละลายน้ำแข็งนะ สมมุติว่าเราจะกินพรุ่งนี้น่ะ เราก็เอามาลงมาย้ายมาไว้ที่ช่องธรรมดานะคะ หนึ่งคืน เนี่ย แล้วอย่างเราทำเช้าเนี้ยก็มาหั่นได้พอดีค่ะ วันนี้เราจะหั่นแบบยาวๆนะ หั่นแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาหั่นเป็นเส้นยาวๆสองก้อนนี่ก็ประมาณหกขีดได้ค่ะ เนี่ยเราก็จะมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะ แล้วแต่ใครชอบอะค่ะ บางคนก็ชอบชิ้นใหญ่ ก็หั่นใหญ่ๆไปก็ได้นะคะส่วนมากซื้อหมูแบบนี้มาก็จะหั่นตามลายไม่ค่อยถูกอะนะคะ เพราะว่าที่ห้างเขาหั่นมาแบบมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เหมือนเลาะตรงไหนออกก็หั่นออกมาอย่างเงี้ย บางทีก็เป็นชิ้นสั้นๆ บางทีก็เป็นชิ้นยาว แต่มีแผล ปาดไว้อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ ไม่ไม่ค่อยสวยอะนะ หั่นตามลายไม่ค่อยถูก ก็จำใจซื้อนะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าข้างนอก ซื้อข้างนอกมาสองร้อยห้าสิบกว่าเราก็ไม่ไหวนะ มันแพงเกินไปค่ะ ตอนนี้พริกขี้หนูสวนก็แพงเท่าหมูเลยนะคะ พริกขี้หนูสวนก็โลละสองร้อยห้าสิบ ดีนะเราซื้อพริก เอ่อ พริกธรรมดา พริกแดงจินดา ตุนไว้เป็นโล ถ้ามาซื้อตอนนี้แล้วแย่เลยค่ะ พริกก็แพง หมูก็แพง ผัดกะเพราแต่ละทีนี่ หมดหลายร้อยเลยนะคะ แล้วเรากินพริกเยอะด้วย พริกก็จะเปลืองหน่อย เนี่ยค่ะ หั่นแบบเนี้ยนะ เคยทำคลิปหมูทอดธรรมดาไปแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็น หมูทอดกระเทียมพริกไทย คือช่องเรายังไม่มีรายได้ เราก็ อยากมีรายได้ เราก็ถ่ายคลิปหมดนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ตอนนี้ก็ลงไว้ได้ร้อยกว่าคลิปแล้วค่ะ มีคนติดตามแค่ร้อยสิบกว่าคนเอง กว่าจะถึงพันไม่รู้จะท้อก่อนหรือเปล่านะคะ กว่าคนติดตามจะถึงหนึ่งพันคนน่ะ เพราะว่า เราโหลด เอ่อ มันจะเป็น คลิปคัด เอ่อ ตัดคลิปของ TikTok มานะคะ เราใส่ภาพหน้าปกได้ ใน TikTok นะ แต่เวลาเราไปอัพลงใน YouTube อะ ภาพหน้าปกมันไม่ได้เป็นตามอย่างที่เรา เอ่อ ลงภาพไว้อะนะคะ มันจะเป็นภาพอื่นๆที่เรา กำลังทำของอะค่ะ หั่นหมูเสร็จแล้วเราก็จะมาหมักนะคะ หมักก็ไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ ใส่น้ำปลาไอ้เนี่ยแพงๆเนี่ย ใส่ไปเยอะนะคะ ใส่ไปเท่านี้แล้วตอนหลังใส่เพิ่มอีกนะ แล้วก็ใส่รสดี ชูรส ใส่เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะมาขยำมือนี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ทำกินเองไม่ได้ทำขาย เอามือขยำเลยค่ะ นี่ชูรสนะ ขยำไปก่อนหนึ่งรอบให้ น้ำปลามันแทรกเข้าไปในหมูนะ แล้วก็เอากระเทียมพริกไทยที่ตำไว้นะคะ มาใส่ แล้วก็ขยำอีกรอบหนึ่ง กระเทียมเยอะนะคะ กินกระเทียมเจียวมันก็หอมดีนะทุกคน ใส่กระเทียมเยอะๆ แต่ว่า ถ้วยเราเล็กไปหน่อย ขยำทีนึงมันก็บางทีมัน จะออกจากถ้วยไปเลย ลองหมักแล้วคิดว่าอร่อยมันก็ไม่ไม่ค่อยอร่อยนะทุกคนไม่รู้ว่า เขาทำกันยังไงนะ เคยใส่แค่น้ำปลากับชูรสแล้วก็ กระเทียมพริกไทยแล้วมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี อันนี้ก็ใส่ รสดีไป ช้อนกว่า แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะคะ มันก็ยังไม่ใช่ รสชาติที่อยากกินอยู่ดีนะ เสร็จแล้วตั้งกระทะไว้ค่ะ
เบาไฟ
พอทอดได้สัก สักห้านาทีแล้วก็มากลับดูนะคะ
ทำไมไม่ใส่พริกขี้
กระเทียมอันไหนที่มันใกล้จะสุกแล้วอะ ที่มันเหลืองแล้วก็เราก็จะช้อนขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยมันสุกพร้อมหมูนี่มันจะไหม้ ก็ลองเขี่ยๆดู อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ ยัง ยังไม่เหลืองเลย นี่ค่ะ เหลืองแล้ว เราจะกินเหลืองแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ เราต้องทอดถึง สามสี่ รอบเลยนะ หมูไอ้จำนวนเท่าเมื่อกี้นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝากช่วยกดใช้ กด ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แม่ค่ะ เราก็พูดผิดพูดถูกนะ บางทีก็เรียกตัวเองว่าแม่ค้าค่ะ เพราะเราจำหน่ายพระเครื่องนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ